เดี๋ยวจะ รีวิวตอนสตาร์ทให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ข้างล่างแล้วเนาะจะได้เห็นว่า ก่อนสตาร์ทเขาทำยังไง
ตีมือเนาะ
อันนี้เราไม่ต้องมีกรองอากาศเลยใช่ไหม
ไม่มีครับเนี่ยก็ดูดอย่างนี้เลย
ดูดสดเลย
ดูดอย่างนี้เลย
เหมือนเอาปากมารับลมนะครับรับลมที่อัดเข้ามาเลยครับ
ก็มีสองแบบคือมีแบบนี้แล้วก็แบบนั้น
อ๋ออันนี้ชี้ขึ้นฟ้า
แล้วแต่การไล่เครื่อง แต่ทางเลย น้ำมันอยู่วะเออเติมน้ำมันนี่ได้ เอ้าเอาอีกแล้ว พัง
เหลือเฟือ
งานจัด
น้ำได้
พูดเลย
อุ้ยราคาเป็นแสน
เนี่ยพูด
ก็ให้ดูครับมันแพงอะไรครับ มันแพงนี่ว่าผลงานนั่นแหละครับ ก็เหมือนไก่นะครับ เราต้องยกวาล์วช่วยนะครับ ต้องเอามืออุดนะครับแล้วก็ ยกคันเร่ง อันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ เนี่ย ติดนะครับ โอ้ พอแล้วพี่ เป็นบุญครับเป็นบุญครับ มันเหมือนอะไรเหมือนเครื่องยนต์เลยเนาะ
สาว ดั้มซิ่งเหรอ
มันไม่ตัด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 เนาะมัน
มันมีแต่
ไปรัวจังหวะเดียว
มันขึ้นอย่างเดียวเลย
อ่ะมีลูกสูบทะลุไหม
เอาข้างหลังก็ได้ ได้พี่ถ่ายของเขาแล้ว
มีไหม
ผมไม่เคยทะลุเคยก็คือ
ไม่ถ้าเราโมงจริงอ่ะ แต่ก็ต้องมีอาการทะลุ
บ้อง แตก
แตกเลย
ลูกแตกแหวนร่องแหวนแตกมี แต่ลูกสูบทะลุยังไม่เคยเจอ
อ๋อเสื้อถึงเสื้อไหม
ที่หูไหลเลยค่ะ
แสบหูมากเลยเมื่อกี้
อันนี้ลูกเล็กนะเนี่ย ลูก97คือ104อ่ะ
ตัวไหนตัวท็อปเนี่ยที่เลี้ยงอยู่นี่
เนี่ยผมแข่งทุกรุ่นเลยทุกตัวเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่ลูกเล็กอันนั้นลูก 115
ตัวนั้นถ้ากระเทียบเท่า14ไหม 15
15นี่14เนี่ย
มันเป็น RT หรือ ET
RT
RT อีก
RT ET เอ้ย ET ตัวนี้
ET
อันนี้อันนั้น ET
อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
อันนั้นลูก100 มิล
100 มิล
ต่างกันคือที่ลูก
ที่ลูกสูบกับช่วงชัก
แล้วอีกค่ายล่ะยันมาอย่างเงี้ย มีใครมาโมไหม
ไม่เคยทำเลย
เขาไม่เอา
ผมไม่ มันถนัดอย่างนี้ไปแล้ว
อ๋อ
เขาก็ไม่เคยไล่
สุดของสุดครับ <laughs> ราคาเป็นแสนไม่ขายครับ ต้องมาฟังใกล้ๆครับแรงจัด
แล้วลูกเล็กจะเร่งดีกว่า
อ่ะพี่ ถ้าเราคิดเป็นแรงม้าล่ะสำเร็จรูปเนี่ย พี่ว่าประมาณเท่าไหร่
ไม่เคยวัดแต่ถ้าลูกใหญ่อย่างเงี้ยประมาณ ซีซีประมาณ800
สมมติเดิมๆตอนนี้อ่ะเดิมๆอ่ะยังไม่ได้ทำ11ไหม11แรงอ่ะตัวนี้
ตัวนี้14แรงครับ
14ถ้าเราโมมาเต็มขนาดนี้ล่ะ
ไม่เคยวัดครับ
เอาพี่ว่ากะประมาณนะ
เราขับเองนะ
แล้ว
แรงม้าเหรอ
ทำเป็นเทอร์โบล่ะไม่ดีหรอ
คือ
ที่เราทำแข่ง
กติกามันไม่อนุญาต
อ๋อไม่ให้
คือกติกาก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเครื่องแบบ
เป็น
ในเพจก็
standard ลูกเดิม
เท่าไหร่ไม่ได้ดูแล้ว
ช่วงชักเดิม แต่ก็ไปทำที่ระบบน้ำมันไปทำที่ระบบไอดีเสียเขาออก
อันนั้นแล้วแต่เราใช่ไหม
แต่ช่วงชักต้องเท่าเดิมลูกสูบต้องโตเท่าเดิม
มีฟรีสไตล์ไหมล่ะ
ฟรีสไตล์ก็คือต้องเป็นแบบนี้
อ๋อฟรีสไตล์แบบนี้
เนี่ยฟรีสไตล์แล้วก็เนี่ยคือคันนี้ตัวนี้ฟรีสไตล์ในลูก100 มิล อันนั้นนั่นคือ ลูก100 มิลแต่ช่วงชักเท่าเดิมแต่อย่างเงี้ยช่วงชักไม่กำหนด
ฟรีสไตล์ยัดโบล่ะ
ก็ยังไม่สนามเขา
พี่ลองอย่างยัดโบเนี่ย เอาแบบสูตรนี้อ่ะสูตรนี้แต่ยัดโบใช่
ใน สูตรนี้แล้วลงงั้นเหรอ
มันผ่านไหม
คือจริงๆแล้วพี่เครื่องอย่างเงี้ยเนี่ยที่แรกกับผมก็แข่ง ไม่มีเทอร์โบนะเนี่ยลูกใหญ่เนี่ย ใส่ในรถคันนู้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วกติกามันก็เลิกไปคือมันหายไป ก็เลยเอาเครื่องที่มีอยู่แล้วมาใส่เทอร์โบ มาไล่เทอร์โบขึ้นมา แล้วก็มาวิ่งเป็นล้อยาง
อ้าวผมท้าให้พี่แข่งกับสามสูบมือเราสู้เขาได้ไหม
ได้เลย
ได้ใช่ไหม
<laughs> ในนางเงี้ยนะ
ใช่ แล้วถ้าทางเรียบล่ะเราสู้เขาได้ไหม
ทางเรียกว่าใส่รถแบบไหนครับ
แบบนี้นะ
ได้
เราสู้สามสูบได้ใช่ไหม
ให้รถเหมือนกันนะ
ใช่ ดีไม่ดีเขาแพ้นะเขาหนักกว่า
เครื่องสามสูบกำลังดีแต่รอบไม่มี
ใช่
คือรอบปลาย
รอบจัดไม่ได้
ไอ้พวกนี้รอบปลายมันจะหมุนขึ้นเรื่อยๆแต่กำลังรอบต้นเขาดีแน่นอน
อ๋อ ทฤษฎีใหม่ครับสุด
การแข่ง ที่จะมาถึงวันที่เท่าไหร่ สิ้นเดือนนี้มันเป็นล้อยาง มันเป็นล้อยาง มันไม่มี ล้อเหล็กยังไม่มีนะตอนนี้
แล้วอันนั้นตั้งมาทำอะไรพี่
ล้อเหล็กพรุ่งนี้ไม่มี
ตัวไหนครับ
ตัวนั้นสองสูบ
สามสูบเทอร์โบนะเหรอ ผมจะมาทำรถฉีดยา
อ๋อ นึกว่าจะมีโปรเจกต์มาทำนี้ด้วย
จะมาทำรถฉีดยาเนี่ยแต่มันไม่มีเวลาทำครับ
เหมือนเอาตัวนี้ไปขึ้นน่ะ
สู้ไม่ได้นุ่นวิ่งกว่าเยอะ
ตัวนั้นดีกว่า
เยอะเลย
อ๋อ โอเคครับโอ้ ล้ำๆเลย ครึ่งต่อครึ่งได้ไหมถ้าโมเสร็จเนี่ยแรงม้าเนี่ยสัก20แรงได้ไหม
น่าจะขวาพี่
กว่าใช่ไหม
ขวา ผมไม่เคยวัดเลยว่าแต่มันคำนวณไม่เป็นอะไรงั้นน่ะ
นั่นแหละ น่าจะเกินเท่าตัวเนาะ
เกินเท่าตัวครับ
คิดว่าเกินอ่ะเพราะว่าฟังแต่เสียงเครื่องมันอ่ะ
เพราะรอบหมุนรอบนั้นมันเกินครึ่งตัวไปแล้วเกินตัวไปแล้วครับ
แล้วเคยวัดรอบไหมวัดรอบมูเล่น่ะก็คือว่า
ไม่เคย
ที่มันจะมีเครื่องจับเนาะ
มีเครื่องจับ
จากเดิมๆอ่ะ
ใช่ผมไม่เคยวัด
แล้วมันหมุนกี่รอบต่อนาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะจับได้ไง แล้วก็น่าเช็คดูนะพี่แล้วก็ mark ดูแล้วก็มีเครื่องจับรอบติดเครื่องอัดสุดน่ะมันจะเกินขึ้นมากี่รอบจากเดิมๆกับที่โมแล้วน่ะ นี่ก็ขอบคุณมากครับโอ้ ได้เห็นของดีๆเนาะ ก็ขอบคุณร้าน บุญรวมรุ่งเรืองนะครับ เป็นโรงกลึงนะครับแล้วก็จัดท่อนะครับ
ตอนนี้ล่าสุด
เจอกันนะครับสวัสดีครับ